สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเครื่อง Canon นะครับ ตัวนี้จะเป็น MG3070 ลูกค้าส่งมาติดตั้งแท้งนะครับ ตัวนี้ดูจากลักษณะแล้วลูกค้าแกะเครื่องมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเช็คดูก่อนว่าเครื่องมันมีอาการ error อะไรไหมนะครับ ก่อนที่จะทำการติดตั้งแท้งนะ มีรอยแกะเครื่องนะครับผม เดี๋ยวต้องทำการ test เครื่องก่อนนะครับ ดูว่ามันจะมีอาการ error อะไรไหมนะ โอเค เครื่องไม่ error นะครับผม เครื่องไม่ error แต่แจ้งหมึกใกล้จะหมดแล้วนะครับหมึกในตลับนะไฟสีส้มขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง test สีดูนะว่าสีมันออกหรือเปล่านะครับ บางทีเราก็ต้อง ทำการ test หัวออกมาดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งแท้งให้ลูกค้า เพราะว่าถ้าหัวพิมพ์นะครับ มันตันหรือหัวพิมพ์มันเสียก็ต้องแจ้งลูกค้าให้เปลี่ยนหัวพิมพ์ก่อนไม่งั้นมันติดแท้งไม่ได้นะครับผม เครื่องดึงกระดาษปกตินะครับ หัวสีดำออก หัวสีออก โอเคครับ หัวไม่ได้เสียนะ นี่นะครับ หัวใช้งานได้ เดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำหมึกใส่แท้งก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นชุดแท้งนะครับ ผมใช้สำหรับติดตั้งแท้งนะครับ การติดตั้งแท้งรุ่นนี้ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะติดตั้งยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้แบบ ทักษะหน่อยนะใช้ความละเอียดในการติดหน่อยนะครับ ผมเพราะว่าปกติเนี่ยมัน ไม่ค่อยมีที่ไหนติดกันนะครับ มันติดแล้วมันปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมหมึกใส่ตัวแท้งก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะติดแท้งเราก็ต้องแกะนะครับผม เดี๋ยวผมจะถอดตัว อันนี้ออกนะครับ ตัวสแกนเนอร์ออกนะ จะมีน็อตอยู่ด้านบน2ตัวนะครับ จากนั้นก็งัดนะครับผมมันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะ เครื่องลูกค้ามีรอยแกะมานะครับ ต้องแจ้งก่อนนะครับผม เราแค่ถอดน็อต2ตัวด้านหลังออกนะครับ ตรงนี้ฝาด้านหลังถอดออกด้วยนะครับ เห็นนะถอดออกด้วยนะ ถอดง่ายๆครับ ไม่ได้ยุ่งยากหรอก มันเป็นแค่ล็อกเฉยๆจากนี้เราค่อยๆยกนะครับ ระวังสายแพรนะ จะติดสายแพรด้วยนะครับ ผมสายแพรตรงสแกนเนอร์นะครับ แล้วก็ถอด ตรงสายแพรนะ นี่ ครับ จะมีสายแพร2เส้นนะครับผม นี่ครับอยู่ตรงสแกนเนอร์นะครับแล้วก็ยกได้เลยนะครับค่อยๆงัดนะครับ มันจะมีแค่น็อต2ตัวนี้แหละนะครับ ผมถอดน็อตด้านหลัง2ตัวที่ยึดนะครับ1ตัวตรงนี้ตรงนี้นะครับ ที่เหลือจะเป็นล็อกนะครับ ผมจะเป็นล็อกแบบนี้นะครับ1 2จะเป็น3ล็อก แล้วก็ล็อกด้านข้างนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถอดออกได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะทำการ นะครับ ผม ทำการต่อ ผมจะใช้การ เจาะนะครับผมเจาะแท้งนะครับเจาะแท้งเพราะว่า เจาะตัวเครื่องนะครับเจาะตัวเครื่องด้านข้างนะครับ เจาะตัวเครื่องด้านข้าง ตัวแท้งเนี่ยผมจะเอาไว้ด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วผมจะเจาะด้านข้างตรงนี้นะเจาะให้สายเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะเติมหมึกก่อน จากนั้นนะครับผมได้ทำการเจาะข้างเครื่องตรงนี้แล้วเพื่อที่จะร้อยสายเข้าไปข้างในนะครับตรงนี้ผมจะติดกาวร้อนนะครับติดเข้าไปที่ตัว แท้งแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะยิงกาวร้อนติดเลยนะ พวกนี้มันต้องติดให้ดีนะครับไม่งั้นมันมีโอกาสที่จะทำให้ตัวตลับนะครับ error ได้หรือสายติดได้หรือมีปัญหาได้นะครับผมเวลาเราใช้งานเนาะ นี่นะครับ ใช้กาวร้อนยิงติดเลยนะครับ ถ้าเราไม่ติดแท้งนะครับเราก็ใช้การเติมเอานะครับตัวน้ำหมึกนะมันเติมได้นะที่ตลับนะ เนี่ย สายก็จะเดินเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเจาะหัวพิมพ์นะครับเจาะตลับหมึก เดี๋ยวตลับหมึกออกมาก่อนนะครับ นี่นะฮะเวลาเจาะก็ตรงนี้ผมจะตัดตะแกรงออกนะครับผม มันมีรอยเติมหมึกลูกค้ามาแล้วนะครับตรงนี้เห็นไหมมันจะมีรูอยู่ครับลูกค้าเจาะเติมหมึกแล้วตรงนี้ผมจะตัดออกนะครับแล้วก็ใช้สว่านเจาะนะครับส่วนตัวสีก็ เราก็เจาะตามรูของเขาได้เลยนะครับสีเนาะแดงเหลืองน้ำเงินนะครับนี่เจาะตามรูนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นตลับแดงนะผมอยากให้ยิงปิดอย่างนี้ดีกว่า ตลับแดงผมจะใช้กาวร้อนยิงนะครับยิงปิดมันจะมีรูแบบนี้ใช่ไหมยิงปิดแล้วผมจะเจาะ ต่ำลงมานิดนึงนะครับเจาะต่ำลงมานิดนึงเพราะว่าถ้าเจาะบนมากนะครับมันจะทำให้ตัวตลับตัวนี้มันกดลงไปแล้วทำให้เครื่องไม่เจอตลับผมจะเจาะเหลื่อมลงมานิดนึงนะครับขยับลงมานิดนึง ตรงตลับสีดำนะครับตลับสีดำมันตัดออกให้หมดเลยนะครับนี่แล้วก็เจาะรูตรงนี้เลยนะจากนั้นเราก็ใส่จุกยางเข้าไปนะครับผม จุกยางเขาจะแถมมากับตัวแท้งอยู่แล้วนะ นี่ครับ สีแดงนะครับอย่าต่ำมากนะเดี๋ยวต่ำมากมันจะมาโดนตัวสีน้ำเงินทำให้หมึกผสมกันนะขยับลงมานิดนึงนะฮะนิดนึงแบบนี้ครับเห็นไหม นี่ครับ อันนี้ก็สีดำนะ ซีซีนี้ตัดออกหมดก็ได้นะถ้าเกะกะนะไม่มีปัญหาอะไรนะไอตัวซีซีด้านบนนะครับตัวซีซีตรงนี้ตัดออกหมดได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะใช้กาวร้อนยิงปิดด้านข้างไว้เห็นไหมนะครับ เนี่ยใช้กาวร้อนยิงปิดด้านข้างไว้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารุ่นนี้นะครับปั๊มหมึกมันไม่เหมือนกับตัวรุ่นพวกเครื่องรุ่นเดิมๆนะครับแรงดูดมันไม่มีถ้าเรา ไม่ยิง ไม่ปิดรอยเขาเรียกว่ารอยเจาะด้านข้างนะอากาศมันจะเข้ามันจะทำให้หมึกวิ่งย้อนนะครับกลับเข้าแทงได้นะ ก่อนที่เราจะติดเราต้องยืดสายหน่อยนะครับให้สายมันหายไอ้แข็งนะครับผมให้สายมันอ่อนตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมจะตัดออกสักประมาณ2 นิ้วนะครับผมอย่าตัดสั้นมากนะครับเผื่อสายไว้นิดนึงนะครับเผื่อแบบอนาคตสายแท้งรั่วสายแท้งขาดนะครับผมจะตัดประมาณนี้ก่อนนะ นี่ครับ จากนั้นเราก็ดูนะครับเราไล่น้ำหมึกนะ สีน้ำเงินกับสีเหลืองผมจะตัดให้เท่ากันนะครับเราก็ดูว่าเราฉีกออกมาก่อนประมาณ1 นิ้วนะครับผม1 นิ้วนะครับแล้วก็สีน้ำเงินกับสีเหลืองนะเราก็ดูว่าสีน้ำเงินอยู่เส้นไหนเหลืองอยู่เส้นไหนนะครับ น้ำเงิน อันนี้น้ำเงินเหลืองนะครับน้ำเงินเหลืองเราก็จะตัดออกมาสัก2 เซนครับ ประมาณนี้นะครับผมน้ำเงินเหลืองจะตัดเท่ากันนะเพราะมันอยู่ในระดับเดียวกันนะครับจากนั้นผมก็จะใส่ข้อต่อที่เขาแถมมานะ ค่อนข้างที่จะต่อมันจะบอกว่า ยากก็ยากจะบอกว่าง่ายก็ง่ายนะแต่ถ้าเป็นของพี่ๆเองนะครับก็ถ้าไม่ชำนาญก็ยกให้ช่างจัดการให้แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ต่อให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันติดตั้งแท้งได้นะครับ จากนั้นเราก็จะเสียบนะครับตอนเสียบดูด้วยนะครับว่าสีไหนอยู่ฝั่งไหนนะ สีเหลืองนะครับ ในตัวตลับถ้าเราไม่มั่นใจเราเอาพวกไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปนะครับสีไหนติดขึ้นมาก็สีนั้นอยู่ฝั่งนั้นนะครับผมอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะว่า เหลืองน้ำเงินแล้วก็แดงแดงด้านบนสุดนะครับ อันนี้ดำนะครับผมดำก็จะเป็นตลับแยกออกมานะครับ จากนั้นเราก็จะใส่เข้าไปในตัวเครื่องก่อนนะ ต้องจัดสายอีกทีนึงนะครับดูว่าเวลาตลับวิ่งนะครับมันจะวิ่งไปในลักษณะไหนนะครับแล้วมันจะสายมันจะติดหรือเปล่านะครับผมมันจะมีปัญหาหรือเปล่าตอนใช้งานนะ มันต้องเช็คดูอีกรอบนึงเลยนะ นี่นะครับ หลังจากที่เราตัดสายมันอาจจะไม่พอดีนะครับ เราก็มาจัดสายใหม่นะครับ ก็ตัดให้มันสั้น ให้มันสายมันอยู่ในลักษณะนี้เห็นไหมมันจะอย่างนี้พอดีเลย มันจะไม่ลงด้านล่างหรือขึ้นด้านบนนะครับ สายมันจะตรงอย่างนี้นะฮะ เรามาตัดใหม่ก็ได้ ตอนเราตัดให้มันเท่ากันเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เราก็ลองเสียบดูก่อนว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันไหม ถ้าไม่เราก็ค่อยตัดแล้วก็แต่งใหม่นะครับ ผม มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ผม นี่ให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะของหัวพิมพ์นะ สายจะได้ไม่ติดนะครับ นี่นะครับ การติดก็จะประมาณนี้ พอเราติด อันนี้ผม ใช้ไอตัว cable tie นะครับเจาะรูตรงนี้นะครับแล้วรัดสองฝั่งตรงนี้นะ เวลาวิ่งเราก็ดูนะครับ ว่ามันติดหรือเปล่านะนี่ครับ นี่ นะครับ ผม นี่ผมใช้ cable tie นะครับเจาะรัดนะ เจาะรัดตรงฝานี่แหละนะครับ ผมเนี่ยตรงฝาเปิดปิดเนี่ยครับ เราก็ขยับดูนะครับ ว่ามันวิ่งเนี่ย มันมีอาการติดขัดตรงไหนไหมนะถ้าคือตามจริงมันต่อแท้งต่อยังไงก็ได้ให้ตลับมันวิ่งได้นะครับ ผมไม่สะดุดเดี๋ยวผมจะลองประกอบตัวสแกนเนอร์เข้าไปแล้วก็ลองสั่ง test print ดูนะครับ ว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับ หลังจากที่เราประกอบแล้วใช่ไหมครับผมการประกอบก็ง่ายๆ ก็น็อต2ตัวที่เราถอดออกมา แล้วก็ตรงนี้ก็งัดให้มันเข้าสลักนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ไฟจะแจ้งเตือนแบบนี้เพราะว่าตลับเก่าของลูกค้ายังมีน้ำหมึกอยู่นะครับ สีดำนี่หมดแล้วไฟเลยกระพริบนะครับ ส่วนสีเนี่ยใกล้จะหมดไม่เกี่ยวกับตัวแท้งที่อยู่ด้านข้างนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าเราจะใช้ไปสักพักเครื่องจะฟ้องว่าหมึกหมดแล้วไฟ alarm ตรงรูปเครื่องหมายฟ้าผ่าจะขึ้นกระพริบนะครับ ผมให้เรากดปุ่มตรงนี้แช่นะครับ ผมแล้วก็ให้ไฟตรงเครื่องหมายสามเหลี่ยมหายไปเครื่องก็จะใช้งานได้ต่อไปมันก็จะกระพริบเหมือนสีดำนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการติดตั้งแท้งเห็นไหมครับ อันนี้เราก็จะติดเข้าไปข้างติดเข้ากับตัวแท้งเลยนะไอ้ติดตัวเครื่องเลยนะตัวแท้งนะครับเวลาใช้งานเปิดจุกเล็กนะครับไม่เปิดจุกแบบนี้ปริ้นไม่ออกนะเดี๋ยวตอนจะส่งให้ผมจะปิดให้ลูกค้าไปก่อน แต่เวลาลูกค้าใช้งานต้องเปิดนะครับ ผมสายตัวนี้นะครับ ผมจ่อไว้เนี่ยตรงนี้ที่เหลือไว้เพื่อที่จะให้เราหย่อนนะครับ หย่อนสายได้นะครับ เวลาสายมันอาจจะตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไปเราสามารถปรับได้นะครับ ผมตรงนี้เนาะผมก็เลยเหลือสายไว้ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปริ้นดูนะครับ ผม ก่อนจะส่งให้ลูกค้าก็ต้อง test ก่อนนะครับ การติดตั้งแท้งเวลาเราติดตั้งแท้งเสร็จแล้วนะครับอาทิตย์หนึ่งเราต้องปริ้น1-2 ครั้งนะไม่งั้นหัวมันจะตันง่ายนะครับ เราจะเป็นเช็คดูก่อนนะครับ ว่ากระดาษมันจะติดไหมหรือสายมันจะติดไหมหรือมีปัญหาตรงไหนไหมนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ดึงกระดาษปกตินะครับ ผม สีออกมาครบนะครับ นี่นะสีออกมาครบนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะลองปริ้นตัวหนังสือดูนะครับ ต้อง print test ดูว่าเวลาปริ้นตัวหนังสือมาสายมันติด สายมีปัญหา หรือว่ามันมีอะไรที่ทำให้ตัวตลับมันวิ่งแล้วสะดุดหรือมีปัญหาหรือเปล่านะครับผม นี่ฮะเวลาพิมพ์นะครับ เสียงไม่มีเสียงดังนะครับผม นี่ครับก็พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะจัดส่งคืนลูกค้านะครับ การติดตั้งแท้งนะครับ เราจะไม่รับประกันตัวเครื่องนะครับ เราจะรับประกันเฉพาะตัวแท้งในกรณีแท้งแตกเสียหายนะครับผม พวกอุปกรณ์พวกหัวพิมพ์อันนี้เป็นของสิ้นเปลืองที่มากับตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากไว้พี่นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ